สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาสมาชิกมาคำนวณสูตรนะ มาคำนวณสูตร นะ หลัก ร้อย กับหน่วยบน นะร้อยกับหน่วยบน นะครับ อันนี้คือเลข สูตร นะครับ สูตร <coughs> สูตรหลักร้อยกับหลักหน่วยบนสองตัวนี้มาได้ร้อยกับหน่วยบน นะครับอันนี้ก็คือผลออกอันนี้ก็คือสูตรนะครับ แล้วก็มาเทียบชนกับหลักร้อยบนสามตัวมาหนึ่งตัว นะครับ สูตรนะครับ ผมเน้นไปที่หลักร้อยนะครับคลิปนี้ นะครับเน้นไปที่หลักร้อยนะครับเพราะมันจะประชนหลักร้อยทั้งสองสูตรเลยนะครับสมาชิกนะ ถ้าเป็นรองก็คือสูตรนี้จะ รองไปที่หน่วยบนนะครับ ถ้าใครชอบก็พิจารณาเอาเพราะว่าสูตรนี้เป็นร้อยกับหน่วยบนแต่สำหรับสูตรนี้เป็นหลักร้อยบนนะครับสามตัวมาหนึ่งตัว นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอน นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาฝากสมาชิกด้วยเด้ออย่าเพิ่งทิ้ง อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับสมาชิกนะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย <coughs> นะครับ อ่ะ มา ดูหลักร้อยกันก่อนฮะหลักร้อยแบบสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สูตรนี้เดินยาวกว่านี้นะครับผมย้อนสูตรให้ดูแค่ หกงวด งวดแรกสูตรได้หก เจ็ดเก้าก็ดอกเจ็ด เจ็ดเก้าก็เลขเจ็ดฮะมาที่ ร้อยบน เลขเจ็ดมาที่หลัก ร้อยบน ถูกเพียงงวดที่หนึ่ง <coughs> งวดที่สอง ร้อยบนสามตัวมาหนึ่งตัวได้เลขตัวเดิมฮะหกเจ็ดเก้าพอออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ด ก็มาที่หลัก ร้อยบน ถูกเป็นงวดที่สอง <coughs> งวดที่ สาม สูตรหลักร้อยบนสามตัว มาหนึ่งตัว ได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สามพอออกสามเจ็ดเจ็ด พอออกสามเจ็ดเจ็ดก็ <coughs> สาม มาที่หลัก ร้อยบน นับสามมาที่หลักร้อยบน ก็ถูกเป็นงวดที่ ถูกเป็นงวดที่ สาม งวดที่สี่ งวดที่สี่ สูตร ได้แปด ได้เก้า ได้หนึ่ง ผลออกแปด เก้า สี่ ครับผลออกแปดเก้าสี่ ก็เลขแปดฮะ มาที่ หลัก ร้อยบน ถูกเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้า สูตรหลักร้อยบนสามตัวมาหนึ่งตัวได้ห้าได้หกได้แปดพอดอกห้าหกสาม ห้า มาที่ หลัก ร้อยบน ถูก เป็นงวดที่ ห้า งวดที่ ผ่านมา สูตรได้สาม ได้สี่ ได้หกพอดอกหกแปดเจ็ดหก มาที่หลักร้อยบน ถูก ไปดูงวดนี้กัน ได้เลขตัวไหน สามตัวมาหนึ่งตัวหลักร้อยบน นี่ครับวิธีทำแคปสูตรไว้ได้เลย วิธีทำ นำหลักสิบล่างบวกกันสี่ครั้ง บวกแล้วก็มาบวก สิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสองคงที่ เอาบวกกระดูสามสามลงท้ายเลขหกหกบวกสามลงท้ายเลขเก้าเก้าบวกสามลงท้ายเลขสองสองบวกสามลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสองลงท้ายด้วยเลขเจ็ด เจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขแปดแปดบวกเพิ่มไปสองได้เลขศูนย์วันนี้ได้เจ็ดแปดศูนย์คือหลักร้อยบนเจ็ดแปดศูนย์ตามสูตร เจ็ด แปดศูนย์ ใครชอบ ค่อยนำไป พิจารณา ใครไม่ชอบ มองผ่าน งวดประจำวันที่ สิบหก ทับสี่ ทับหกแปด ครับ เลขสามตัวนี้ ตัวไหนจะมาที่หลักร้อยพิจารณาเอา ไปต่อกันกับสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้ ร้อยบนกับหน่วยบนนะครับ เป็นสูตรหลักร้อยบน กับหลักหน่วยบนเท่านั้น นะครับ <coughs> งวดแรก สูตร ได้เก้ากับสองก็ออกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า มาที่ หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง <coughs> งวดที่สอง สูตรได้สี่กับเจ็ดพนออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ด มาที่ หลักร้อยบน นะครับสูตร ร้อยกับหน่วยบนเท่านั้น นะครับถูก หลักร้อยเป็นงวดที่ สอง งวดที่สาม สูตร <coughs> สี่กับเจ็ดพนออกสาม เจ็ดเจ็ด นะครับก็เจ็ด มาที่ร้อยอีมาที่หน่วยกับสิบเอาเฉพาะร้อยกับสิบบนสูตรนี้เดินยาวๆเลยสิบกว่างวด ผมย้อนให้ดูแค่ นะครับ ผมย้อนให้ดูแค่ หกงวด นะครับสูตรนี้เดินสิบกว่างวดลองไปย้อนดูนะครับ งวดต่อมา งวด ที่สี่สูตรได้แปดกับหนึ่งพอดอกแปดเก้าสี่ แปด มาที่หลัก ร้อยบน มาที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่ สี่ งวดที่ห้าสูตรได้ศูนย์กับสามประดอกห้าหกสาม สาม มาที่หลัก หน่วยบน อ่าทำไมมันสลับกันมาเพิ่งสังเกตเหมือนกัน นะครับ มาหลักหน่วยแล้วก็มาหลักร้อยแล้วก็มาหลักหน่วย นะครับ อ่ะถูกเป็นงวดที่ ห้า งวดที่ผ่านมา สูตรได้สามกับหกก็ออกหกแปดเจ็ด นะครับ หก ครับมาที่หลัก ร้อยบนงวดที่ผ่านมาหกมาที่หลักร้อยบน ตามสูตร ครับ ถูกเป็นงวดที่ หกจะได้ดูหกงวด อ่ะไปดูงวดนี้ได้เลขตัวไหน นะครับ ไปดูวิธีทำกันนี่ก็คือวิธีคิดวิธีทำ ร้อยกับหน่วยบน นะครับเท่านั้น นะครับ วิธีทำนำสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเก้าหกที่บวกก็ดูสามหกลงท้ายเลขเก้าเก้าศูนย์ก็ได้เก้าเก้าหก เก้าหกลงท้ายเลขห้าห้าหก ลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้า ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ตำแหน่งแรกศูนย์บวกเพิ่มไปสามก็ได้สามงวดนี้ได้ศูนย์กับสาม นะครับที่ร้อยกับ สิบบน ครับ เอ้ยร้อยกับหน่วยบน ได้ศูนย์ กับสาม ใครชอบศูนย์กับสาม ตามสูตรก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน งวดประจำวันที่หนึ่ง สิบหกทับสี่ทับหกแปดรอลุ้นกัน นะครับ สังเกตดู มาหน่วยมาร้อยมาหน่วยมาร้อยมาหน่วยมาร้อยจะไปหน่วยหรือเปล่าแต่ผมชอบ เลขตัวชนหลักร้อยก็คือเลขศูนย์ ที่หลักร้อย นะครับผมชอบศูนย์ที่หลักร้อยถ้าศูนย์ไม่มาหลักร้อยก็น่าจะมาหลักหน่วยบน นะ หรือจะเป็นสามแต่ผมเน้นที่สูตรนี้นะครับค่อนข้างจะเดินดี นะครับ อ่ะถ้าเป็นมาหลักร้อยก็ร้อยฮะ เลขศูนย์ นะครับผมเน้นไปที่เลขร้อยเอ้เลขศูนย์ที่หลักร้อยอ่ะใครชอบจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ